สวัสดีครับ เพชรดำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพชรดำเป็นไงบ้างครับน้ำหนักผ่านเรียบร้อยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ผ่านเรียบร้อยครับ
ครับมาชั่งน้ำหนักเหยียบครั้งแรกเกินเท่าไหร่ครับ
เกินอยู่ปอนด์จุดสี่ครับ
โดยเห็นคู่ชกเรานี่มาสอบครั้งแรกก็เกิน3 ปอนด์ครับ
ครับ
ยังไม่เสร็จเลยป่านนี้เราเสร็จเรียบร้อยเป็นไงครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของเราในไฟต์นี้ครับ
ก็ ซ้อมมานานอยู่ครับ เพราะว่าซ้อมให้กับ พี่กัปตันเขาไปต่อย
โอ้โหตั้งแต่กัปตันไปชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเลย
ครับ
แล้วโควิดนี่เราได้กลับบ้านกลับช่องพักผ่อนร่างกายอะไรบ้างไหมครับ
ก็ซ้อมให้พี่กัปตันเขาพอเขาไปปุ๊บผมก็พักประมาณ7 วันครับ
อ๋อแล้วก็กลับเข้าค่ายซ้อมต่อ
ครับผม
การเตรียมตัวฟิตซ้อมก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ไม่มีครับ
เคยเห็นเกมการชกของคู่ชกของเราไหมครับพลอยวิทยา
ผมไม่เคยดูต่อยจริงๆครับเคยเห็นแต่ใน
ทีวี
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างเกมการชก
ก็เป็นมวยเข่าแข็งแรงครับ
เข่าแข็งแรงแล้วแบบนี้เราแก้เกมวางแผนไว้ยังไงครับ
ก็ผมก็ซ้อมให้แข็งแรงเหมือนกันครับมาไม่ยอมเขาไม่สู้ไม่อันนี้เขา
คือว่าตั้งใจมาเข่านี่คือตั้งใจมาแก้โดยเฉพาะเลยคู่ปั้มคู่ซ้อมที่ค่ายพี่ยินดีมีใครบ้างครับคู่ปั้มเรา
ก็มีมงคลเพชรครับมรดกเพชรแล้วก็เพชรมรกตครับ
ตัวใหญ่ๆนั่นเลยนะครับ
ครับผม
แล้วคิดว่าจุดอ่อนของพลอยวิทยาอยู่ที่ไหนครับ
อ่อน น่าจะเป็น
วงนอกไหม
ครับวงนอกครับ
คือว่าเรานี่มีแข้งซ้ายตีนซ้ายไว้
ครับ
สกัดการเดินของพลอยวิทยาอยู่แล้วครับ
และว่าไงบ้างครับเสี่ยโบ๊ทก่อน
สมมติก็ให้ต่อยให้เต็มที่ครับแล้วก็อย่ายอมครับสู้ให้สู้ครับ
มีอาชีพลงนามไหมไป
มีครับมีครับ
เบื้องต้นจากใครก่อนนะ
เบื้องต้นก็จากเสี่ยโบ๊ทครับเสี่ยแบงค์มวยเด็ด789ครับ
แต่ว่ามีแน่นอนครับ
ครับผม
เพชรดำปล่อยๆน้ำหนักเท่าไหร่ใหญ่
65 66ครับ
65 66แล้วไฟต์ล่าสุดเราชกไว้อะไรชกไว้ใคร
ชกกับชาติพยัคฆ์
ชาติพยัคฆ์ครับ
วันนั้นนี่ต้องบอกว่าชนะแบบมีเสียวเหมือนกัน
สุดท้ายเพชรดำเป็นคนที่ไหนครับ
อุบลครับ
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
22ครับ
22ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่จะลุ้นที่จะเชียร์เราวันนี้นะครับผ่านทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับก็ ฝากพี่น้อง แฟนคลับ ชาวจังหวัดอุบลแล้วก็ประเทศไทยด้วยครับ ช่วยเชียร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้ๆครับเต็มที่ครับ จัดไปทีเด็ดนะครับอย่าไปกลัวครับเรามีเราชนะอยู่ครับ
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับน้องขอให้โชคดีครับผมครับ ขอบคุณมากครับจอห์น
วิทย์ทุ่งสงครับ
แรงกลางอีกที
ครับผมพลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสงครับ
คนทางบ้านก็ฟังไปดูเรื่อง
เป็นไงบ้างครับรอบนี้
ครับก็ น้ำหนักตัวมาลดมาจะ2 ปอนด์กว่า
แล้ววิ่งนานไหม
2 รอบครับ ครับรอบนึงเหลือปอนด์นึงครับ
ประจำอยู่แล้ว
ครับ
ก็2 ปอนด์กว่า3 ปอนด์โดยประมาณรอบนี้เราเก็บตัวอยู่ใต้นะ
ครับ
วันนี้ใช้สีเสื้อนาวิทย์นาย
กวิทย์ทุ่งสงครับ
ก็หลายครั้งนี่
ครับ
สีเสื้อนี่
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง3ไฟต์นี่
แพ้พระจันทร์บานครับ
แล้วก็ สองครั้งเลย
อีกครั้งหนึ่งชนะดวงสมพงษ์ครับ
ชนะดวงสมพงษ์ไอ้เมื่อคืนนี้นะ
ครับ ครับ
คนละทรงคนละเหลี่ยมเมื่อคืนมันก็ชกคนละแบบเราวันนี้ 134พิกัดนี่สองไฟที่ผ่านมาร้อยเท่าไหร่
134ครับ 132ครับนี่34ครับ
อันนี้มันชกกลางตอนเย็นเหมือนกัน
ครับ
นี่มันเวทขึ้นมานิดนึงไหมเราปล่อยขึ้นมาหรือว่ายังไง
ปล่อยขึ้นมานิดนึง
มีปัญหาไม่ทีต่อทีหนักไหม
ไม่มี
ไม่มีนะแต่ว่าเขาหนากว่าด้วยว่า
ครับ ครับ
แต่เราก็ได้สูงได้ลอย
ครับ
เราไงมวยเข่า
เข่าครับ
เดินปล้ำเดินตีขวางหน้าแทงวันนี้
ครับ
ก็น่าจะถูกคู่แหละคู่นี้
ครับ
เห็นคลิปก็ไม่เขาเป็นมวยแบบไหน
แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายกันอย่างเดียว
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราเป็นไง
64 64ครึ่งครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
24ครับ
24ถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวา
ขวาอ่ะ
แล้วเรา พื้นเพเนี่ยเราเจอพวกมวยฝีมือเนี่ยเราจะชอบออกทรงที่ว่าไปไม่เป็นวันนี้เรามีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรบ้างครับ
ก็เดิน อยู่จับในอย่างเดียว
คิดว่าทรงของ วันนี้เพชรดำกับประจันบานเนี่ยทรงแบบเนี้ยทรงใกล้เคียงกันไหมน้องคิดว่าทรงแบบนี้ใกล้เคียงกันแต่น้องมีการวางแผนไหมแล้ว
ใกล้เคียง ครับ วางแผนครับเดิน
อ๋อ
จับในอย่างเดียว
แล้ววันนั้นถามนิดนึงอันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับที่เราไปสะดุดประจันบานทั้งสองไฟทั้งที่เราชนะช่อฟ้าอะไรหมด เดินช้า
อืด
น่าจะ
อืดหรือว่ายังไงหรือว่าน้ำหนักหรือว่ายังไง
ไม่น่าจะอืดครับ
อ๋ออืดอ๋ออืด
โควิดครับ
มวยนี่บางทีมันเป็นมัน
โควิดช่วงโควิดช่วงโควิด
มวยนี่บางทีมันบางวันมันเป็นบางวันบางอารมณ์ไหม
ช่วงโควิดใช่ไหมเราอืดใช่ไหมครับ
ครับ
บางวันก็ชกได้ดีบางวันก็แล้วมันเหมือนฟุตบอลนะ
ครับ
ใช่ครับ
มันเป็นสไตล์งั้นอ่ะวันนี้เรามาเยือนที่นี่มากี่ครั้งในรังสิตเนี่ย
ก็เคยตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ
แต่ว่า
ตอนเด็ก
นานแล้วดิ
รายการมวยวันศุกร์นี้มาครั้งแรกใช่ไหม
ๆครั้งแรกรายการวันศุกร์พา
ครั้งแรก
วันนี้เขาเปิดบ้านต้อนรับพลอยวิทยา
พิวิทย์แล้ว
ครับ
<laughs> คิดว่าราคานี่มัน ต้องให้
เป็นรองเราเป็นรองต่อยดีนี่
ครับ
ย้าย
<laughs> เราเป็นรองต่อยดีแต่ถ้าเป็นรอง
ติดชึ่งวันนี้ลำบากนะบอกว่าวันนี้
ครับ
ลำบาก
ต้องให้ชัดเจนนะ
ครับ
อ่ะเป็นคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
อ่ะนครศรีธรรมราชเอาฝาก
ครับ
FC ติดตามทูโฟยูวันนี้คู่เอกด้วยครับ
ฝากได้หน่อย
ครับอันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกันนะผมชนะกับตายได้ครับ
ครับขอบคุณครับผม
โอเคครับว่าครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับว่า
เขาบอกว่า
ครับขอบคุณครับผม
วันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับมา
พอวิทยาอายุเท่าไหร่ครับ
24ครับ
ภาคใต้ให้ได้นะครับ
โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีครับผม
ครับผม
ครับคุณวิทย์
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของพลอยวิทยา
ก็ซ้อมดีนะครับเพราะปั้มพวกเอกลิฟซึ่งจะต่อยมวยรอบตัดเชือกครับ
อ๋อ พลอยวิทยานี้ครั้งแรกไหมครับที่มาเยือนมวยมันวันศุกร์
มวยมันวันศุกร์ที่นี่ใช่ครับครั้งแรก
แล้ววิทย์กังวลอะไรไหมครับกับบรรยากาศแวดล้อมของ
ก็ไม่มีนะครับเพราะเราก็ต่อย
คือ
ตลอดอยู่แล้วต่อยทุก
มวยมาถึงระดับนี้เนี่ยไม่
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไปสู้อะไรกับเพชรดำบ้าง
ก็ต้องชนะในข้างนอกเพชรดำก็ซ้ายดีอยู่แล้ว
ครับ
เราก็แก้มาแล้วว่าเตะซ้าย
ส่วนนวิทย์ก็วางแผนให้เดินชนเดินชนครับ
ครับ
เด็กเป็นไงบ้างครับการฟิตซ้อมไฟต์นี้ครับ
ก็ซ้อมดีครับไม่มีสะดุด
โควิดหยุดไปนี่นวิทย์คิดว่ามีสภาพร่างกายนี้มีปัญหากับเกม
ไม่มีสะดุด
ก็ที่ค่ายเด็กซ้อมอยู่ตลอดนะ
วันชกวันนี้ไหม ก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหน
ซ้อมทำร่างกายอยู่ตลอด
ครับ
คู่ปังคู่ซ้อมใครบ้างครับนาวีครับ
ก็มีพวก กิริตพวกนี้
อ๋อโอเคโอ้โหใหญ่
พวกปานแดง
โอ้ตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ
มวย 560 ปอนด์อยู่ที่นั่นหลายตัว
นวิทย์ว่าจุดอ่อนของเพชรดำวันนี้ครับมองไว้ที่ตรงไหนบ้างครับ
ก็ต้องวงในครับ
ตรงไหน
วงกลางนอกนี่แพ้เพชรดำแน่
อยู่นอกโดนซ้าย
โดนนอกโดนซ้ายแน่
ครับแล้วสุดท้ายนี้ฝากนวิทย์ฝากถึงแฟนคลับค่ายเพชรสี่หมื่นแล้วก็ตัวของพลอยวิทยาวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับก็ฝากแฟนหมัดมวยด้วยนะครับก็หลังจากพวกเมาคลีก็เข้าไปชิงเรียบร้อยแล้วนะครับ มวยรอบมาบิน
นี่ครับ
แล้วก็อิทธิฤทธิ์ก็ผ่านไปแล้วเหลือพี่ใหญ่ของค่ายนะครับก็วันนี้ก็ติดตามนะครับ
อ๋อ
ซ้อมเยี่ยมครับ
อ๋อพลอยวิทยานี้เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ของค่ายเลยครับ
พี่ใหญ่ของค่ายนะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้คู่เอกนำรายการ 2 for You ครับ
ครับ ก็สนุกแน่นอนนะครับก็ฝากแฟนมวยมาช่วยเป็นกำลังใจให้น้องโบ๊ทนะครับก็ตั้งใจจัดมวยดีทั้งวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ
ครับผม